อัปเดตข้อมูลข่าวสารแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนที่ติดตามในเรื่องของการระงับโมบายแบงกิ้งซึ่งตอนนี้กระทรวง DE นะคะ ออกมายืนยันว่ายังไม่มีการระงับโมบายแบงกิ้งค่ะ ซึ่งชี้ชะตานะคะมีผลหลังตุลาคม 2567 นี้สำหรับโมบายแบงกิ้งแล้วก็ชื่อซิมที่มีการจดทะเบียนไม่ตรงกัน แล้วก็จะมีการปิดบัญชีแล้วก็ลบบัญชีค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารจากเพจไทยคู่ฟ้านะคะ จากทางกระทรวง DE ออกมายืนยันว่าตอนนี้ยังไม่มีการระงับโมบายแบงกิ้งนะคะ แล้วก็ชี้มาตรการดังกล่าวที่มีการแจ้งออกไปในเรื่องของโมบายแบงกิ้งแล้วก็ชื่อซิมไม่ตรงกันค่ะ คาดว่าจะมีผลในเดือนตุลาคมนะคะ หลังเดือนตุลาคมเลย ซึ่งล่าสุดค่ะสำหรับพี่น้องประชาชนมีความกังวล แล้วก็มีความเข้าใจคลาดเคลื่อน ในเรื่องของมาตรการในการตรวจสอบซิมการ์ดที่มีการผูกกับโมบายแบงกิ้งนะคะ หากไม่ตรงกันจะถูกระงับการใช้งานนั้นล่าสุดกระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและก็สังคมนะคะ หรือว่ากระทรวง DE ได้ออกมาชี้แจงเรื่องนี้ค่ะ ว่าการดำเนินการมีการตรวจสอบจากโมบายแบงกิ้งนั้นเป็นไปตามมาตรการในการกวาดล้างซิมบัญชีม้านะคะ เพื่อปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ โดยจะมีการปิดกั้นซิมโทรศัพท์มือถือที่เข้าข่ายในเรื่องของบัญชีม้า เพื่อความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน รวมไปถึงการตรวจสอบรายชื่อในการลงทะเบียนในการใช้งานหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ผู้ที่ผูกบัญชีโมบายแบงกิ้งกับทางธนาคารต่างๆจำนวนอยู่ที่ 106 ล้านหมายเลข โดยจะเริ่มกระบวนการในการตรวจสอบตั้งแต่วันที่ 27 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมา และใช้เวลาในการตรวจสอบ 120 วัน คาดว่าจะแล้วเสร็จหลังเดือนตุลาคม 2567 ซึ่งขณะนี้ยังไม่มีการระงับใช้งานในส่วนของโมบายแบงกิ้งกับทางธนาคารใดๆทั้งสิ้น ก็คือหลังตุลาคมนู่นแหละค่ะคุณผู้ชม ก็จะสามารถรู้ได้ว่าใครที่เข้าข่ายในส่วนของบัญชีม้า ถ้าหากใครที่เข้าเกณฑ์ในเรื่องของโมบายแบงกิ้งผูกกับบัญชีซิมนะคะ หรือว่าชื่อซิมไม่ตรงกัน ให้รีบไปติดต่อธุรกรรมทางการเงินกับทางธนาคาร แล้วก็ติดต่อค่ายมือถือที่ท่านใช้บริการก็ได้ค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนท่านไหนอยากทราบว่าเบอร์โทรศัพท์กับซิมของท่านตรงกันหรือไม่ก็สามารถตรวจสอบด้วยวิธีง่าย ๆ ก็คือ คลิกเข้าไปที่มือถือของเรานี่แหละค่ะ กด star 179 แล้วก็กด star หรือว่าดอกจันนะคะ แล้วก็กดหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก แล้วก็กด sharp เครื่องหมายสี่เหลี่ยมจากนั้นคุณผู้ชมกดโทรออกได้เลย ก็จะพบว่าคะว่าในส่วนของรายชื่อไม่ตรงกันกับโมบายแบงกิ้งหากบัญชีชื่อของท่านตรงกับโมบายแบงกิ้งระบบก็จะแจ้งขึ้นมาทันทีนั่นเองค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ